มาเบิ่งต้นหม่อนครับที่ปลูกไว้ ปลูกไว้ประมาณครึ่งเดือนนะครับ ตอนนี้แตกยอดแล้วนะครับ ยอดใหม่ก็แตกแล้ว อาทิตย์ก่อนยังตุ่มๆ อยู่ ได้มาสองต้นนะครับ ตอนจากหลังบ้านมา นั่นต้นหนึ่ง อยู่นี่อีกต้นหนึ่งครับ ใบเหี่ยวกะแห้งไปเลยนะครับ ตัวที่เหลือกะป่งใหม่แล้วนะครับ อ่ะ ติดอยู่ อ่ะ ไฮ่ใหญ่ ฝั่งนี้ข้าวเจ้านะครับ ข้าวเจ้าอยู่หน้าบ้านนาทุ่งนะครับ ข้างกันไปหั้นเป็นข้าวเหนียวนะครับ แบ่งตรงทางเลย ตรงทางผ่ากลาง ข้าวมีแดงๆ อยู่หั้นหน่อยหนึ่งนะครับ ฝั่งข้าวเจ้า ไฮ่นี่มักมีปัญหานะครับ ยามพุ้นละ ยามสิเก็บเกี่ยว โอ้ย แม่ใหญ่ไปทางใดละบาด น้ำกะขึ้นมาหลายเติบนะครับ จากแห้ง ข้าวเจ้าปีนี้หลายกว่าเก่า ใส่หลายกว่าเก่า เพราะว่าปีที่แล้วสองไฮ่ฝั่งนี้นะครับ เฮาใส่เป็นข้าวแอวอ่อนนำ ข้าวเจ้ายังอ่อนๆ หน่อยๆ อยู่นะครับ ก็เกิดใส่ได้อยู่ ฝั่งนี้มีสี่ไฮ่ ฝั่งซ้ายเฮามีสี่ไฮ่ ฝั่งขวามีห้านะครับ อุ้ย อายฮ้อน อายฮ้อนขึ้นจากพื้น แดดบ่าย 2 นะครับ แดดบ่าย 2 อยู่บ้านนาทุ่ง น้ำมีแล้ว แต่ว่าไฮ่ที่สองนี่มักมีปัญหาน้ำ ไอ้หญ้านะครับ ตรงนี้ แก้บ่ทันได้ ไอ้หมีซ้ำให้ละจักรอบกะบ่อยู่นะครับ เริ่มมีน้ำมาแน่ คล้ายๆ เป็นน้ำซึม น้ำบ่อยู่นะครับ มันเอียงโพดบ่ อุ้ย นี่ไง เราไปเบิ่งอยู่ค่ะ หาทางน้ำอยู่ ไฮ่ที่สองฝั่งซ้ายเฮา ปัญหาหญ้า หญ้าหลายแฮงนะครับ ไฮ่ที่สามฝั่งขวา คล้ายๆ เป็นน้ำซึมมาอีกคือกัน บ่อยู่ น้ำมันเอียง มันดินทราย มันหมดเลยบ่ ไฮ่ที่สาม ต้องขอบห่างหน่อยนึงนะครับ มันมีช่วงที่หว่านที่แรกๆแล้วน้ำมาก่อนนะครับ เสียหายหน่อยนึงมันล่มมันพับไปนำพื้นเลยนะครับ เริ่มเห็นหน่อไม้ อาทิตย์ก่อนนั้น บ่ชัดนะครับ มาอาทิตย์นี้ ถือว่าใหญ่ขึ้นหลาย มี หน่อไม้ขึ้นมาอีกโอ้ฝุ่น ฟังทางฝุ่นก็มีนะครับ ให้กกหว่ามันบ่นี่แมน กะบ่มีน้ำอีกคือเก่า ซื้อกกหว่ามีอยู่แต่ว่าหม่องที่เหลือแทบสิบ่มี นะครับต้อง ถ้าฝนตกอีก ก็ หน้านาทงนี่เป็น หน้าเอกหน้าโทนะครับปีนี้ บ่มีปัญหาไอ้ ข้าวเสียหาย หลังวานนะครับเพราะว่าน้ำหลายคือ หม่องอื่นหน้าอื่น มีปัญหาครับต้องได้ดำได้สาบใหม่ ให้ที่สามน้ำมาแล้วพอดีพอดี หลายไปนิดนึงเครื่องแข้งผุนนะครับ แต่ว่าฟังผุนอาจจะมีเดิน หัวหลานจักหน่อย ฟัง ดูเหมือนว่าฝั่งซ้ายเขามีน้ำนะครับน้ำอยู่ ฝั่งขวาบ่อยู่ เอามองหัน มองห่มไผ่หันแห้ง ได้เครื่องเดียวของหมู่นะครับ บ่ถึกแดดบ่หรือจังได อ้าวฝั่งซ้ายมีเบิดนะครับให้สุดท้ายนี่ให้ที่สี่นี่ก็ เครื่องแข็งคือกัน มีเสียหายทั้งผุนน้อยนึง แดงๆนะครับ แสดงว่าตกคักอยู่ครับฟังผีมี แต่วันบ่อยู่น้ำ มาอยู่ไฮ่สุดท้ายพี่ มันสิหลายโพดละตินี่ ตัวนี้ต้องระบายแล้ว หรือว่าพอดีใส่ขี้ไก่บ่ซ้ำนี่ มันสิหลายโพดเด้อนี่
พอดีเลยเทขี้ไก่ลงสระเลย
พอดีวันขี้ไก่ครับแต่ว่าถ้าตกมาอีก ของหมู่ก็สิมานี่นะครับก็สิมาให้นี่ บ่ฮู้ว่ามีทางออกหรือยังนะครับ
บ่มี
บ่มี
ปีนี้อัดดีอยู่
<laughs> อ๋อ
เพื่อถ้าได้ขี้ไก่มาใส่ สองไห้
มา มีน้ำไฮ่สุดท้ายครับ ฝั่งนี้เฮา
ย่างไปเบิ่งแน่นี่มันเป็นหยังคือบ่มีน้ำ มันรั่วหม่องใด ย่างลงไปเลาะคันแทลงไป แล้วก็โค้งขึ้นมาอันไฮ่กกหวาน สองไฮ่นี่มันบ่มีน้ำ มันรั่วหม่อง
มันซึมลงไปเลยมั้ง
เบิ่งซะก่อน เบิ่งหูมัน ลงย่างไปลุ่มมันจั่งเห็น
มันก็เหยียบเข้าตัว
เหยียบโลด
เดี๋ยวเราไปเบิ่งแบบเอ็กซ์คลูซีฟ มันอันนี้หม่องใด มันเป็นแบบใด มันซึมไปโลดบ่ดินทรายนะครับ หรือจั่งใด นี่ มันสิมาหงอยู่แจนี่ก็บ่มี คราวนี้ บ่อยู่น้ำ เนี่ย คราวนี้ก็ต้องอาศัยช่วงที่ฝนตกแล้วใหม่ๆ นะครับ สิได้สระ แต่ว่าพี้ ทางพุ้นเพิ่นมีน้ำบาดนี้ แต่ว่าขอบทางนี้ ทางใกล้ไฮ่นี่บ่อยู่เลยนะครับ บ่มีเลย ซึมไปจั่งใด มีฮอยคน มีฮอยคนพา ท่อมีอยู่บ่ ท่ออยู่ซื่อนี่มันออกนี่เลยนี่ ออกนี่ครับ โอ้ย ท่อบ่ได้อัดบ่นี่ มันก็ไปเลยแหล้ว โอ้ เฮากั้นขึ้นเอา เห็นแล้วหม่องหนึ่ง ออกท่อ บ่ได้ซึมนะครับ ตัวไฮ่นี่เป็นจั่งใด น้ำคือเป็นฟอดคักแน่แท้บัด มีฟอง ผักบุ้ง ย้ำอีกเทื่อนึงว่า ปีนี้เฒ่าแม่เฮ็ดนาเอาเองนะครับ ไปลงทุนเฮ็ดนาเอาเอง เป็นปีแรก นี่ ก็มีแน่อยู่ แจนี่กกว่านี่มีอยู่ มีเศษซากท่ออยู่นี่น้อยนึง เป็นไปได้ว่าท่ออยู่แถวนี้ครับ เพราะว่าลืมไปแล้ว ครับมันอยู่ไส โอ้มีอยู่ มีอยู่ท่วมหลังตีนอยู่ครับ อยู่นี่ แต่บ่ฮู้ท่ออยู่ไสนะครับ เดี๋ยวต้องมาเบิ่งช่วงที่น้ำมาแห้งๆโอ้ มีอยู่มันสูงทั้งพุ่นซื่อๆโอ้ทั้งนี้มีอยู่ เทื่อแรกนะครับแบบ Exclusive <laughs> แบบ ลงให้หน้าเลย นี่ออกใส ตอนฝนตกเขาก็ต้องมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ต้องหาของงอบ่ หาของงอมาใส่ โอ้ ตกลมแล้วตกลมแล้ว ตกลมตกลมขาดซะ มีห้อยน้ำไหล ข้ามมาเลยบ้างครับนี่ ถ้าข้ามก็ข้ามอยู่นี่ โอ้ยหูอีหยังเนาะ หนูบ่คือ ม่อนงามแท้ ตัวนี้โคนใส่ ให้หน้าครับโอ้บริส่วนไอหมีมา บ่ได้เอาเครื่องมานะครับ ต้องเอาออกเลยให้ที่สองคันนี้ ปีกายมันใส่เขา แล้วอ่อนไปนะครับให้นี่ โอ้มีอยู่มีอยู่มีน้ำอยู่นะครับ ปัญหาคือต้องเอานี่ ขึ้นมาถึง เกือบหลุด เฮ็ดพอบ่เกิดบ่นำนี่ แต่ว่าบูไปบ่ได้ดอกนะครับ พาคือเก่า โอ้คันบ่พาก็บ่เห็นนะครับย่างมาว่าหั่น บ่ได้สังเกตว่ามีไม้ล้มใส่ ฝนตกตก ต้องได้มาเบิ่งครับ จั่งสิฮู้ว่าจั่งใดคือบ่มีน้ำ ฮ้าย แต่ว่ามาจั่งซี้จั่งเห็นว่ามีอยู่นะครับ ย่างผ่าจั่งเห็นว่ามี เบิ่งจากพุ้นมันบ่มี มันไกล มันมีน้ำอยู่เด้ มีแน่อยู่ แต่ว่าคันสุดท้ายนั่นท่อ มันออกท่ออยู่ ท่อมันถืกไฟไหม้มั้ง มันไหลออกท่อเลย ไปไฮ่สุดท้ายนะ มันบ่หลายเด้ ไฮ่ก่อนสุดท้ายนั่น มันต้องลัดไว้ มันลงไฮ่สุดท้ายเบิด เขาก็ย่างผ่าจั่งซี้ จั่งเห็นว่ามีห่างๆ แหน่ก็มีนะครับ โอ้ เดินลำบากมาก ขึ้นข้างนี่บ่ แมงเม่า แมงเม่าออกนะครับ เมื่อคืนนี้ หลงฮ้องนะครับ บ้านแตกเลย กำลังถ่ายกับโก้อยู่นะครับ เรื่องเมื่อคืนนี้นะ แมงเม่าออกกับโก้ก็ออกมา ถ่ายตัวหนึ่งอยู่ ถ่ายตัวหนึ่งอยู่ทางไกลอยู่ คราวหนึ่งเสียงปกโลดอยู่ใกล้ๆ ก็เลยหันไปเบิ่ง อยู่คาคืบนี่นะครับ หลงฮ้องไป โอ้ โน่นนี่บ่มี ฮ้องหลงไปนะครับ เจ้าแม่ก็ได้ยินอยู่ว่าแม่นเสียงฮ้องอยู่เพิ่นว่า โอ้ เดิ่นนี่บ่มี บ่มีข้าว โอ้ ต้องมาใกล้ๆ จั่งซี้ครับ จั่งสิเห็น มันสูงทั้งพี้ แต่ว่าทั้งพุ้นมีน้ำอยู่นะครับ พอสูงแล้วก็เลยหญ้าหลายแหน่ โอเคครับ ข้าวเจ้ากะเกิดดีอยู่ เดี๋ยวหาทางลัดน้ำบัดนี้นะครับ เตรียมหว่านขี้ไก่ใส่ปุ๋ยนะครับ โอเคครับ นานาทงก็ประมาณนี้ครับ นาข้าวเจ้านะครับ ส่วนข้าวเหนียวก็มีน้ำแล้ว ข้าวเจ้านี่บางส่วนบ่ทันมี เดี๋ยวลัดใส่นะครับ พุ้น ฟ้าฮ้องครึมๆ อยู่ทางบุณฑริกนะครับ สิรินธรพุ้น จักหน่อยก็น่าสิมาทางพี้ หาทางลัดน้ำไว้ แล้วก็ใส่ขี้ไก่นะครับ ใส่ปุ๋ย โอเคครับ นานาทง ขอจบเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมมาฮอดตรงนี้นะครับ เบิ่งแล้วถ้าถืกใจกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับ ขอบคุณผู้ที่กดติดตามให้แล้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับผู้ที่กำลังสิติดตามนะครับ ช่องของเฮากะอยู่ประมาณ 1,630 นะครับ ประมาณนี้ เป็นช่องที่ยังไงล่ะ ช่องน้อยๆ นะครับ เปิดมาโดนแล้วล่ะ แต่ว่าก็ค่อยๆ เติบโตนะครับ ขอบคุณที่อยู่นำกันมา ไฮ่นี่นะครับ มีน้ำกว่าหมู่ มีน้ำแน่ พอใส่คือกัน พอหว่านขี้ไก่คือกัน โอเคครับ ปิดท้ายไปนำไฮ่ใหญ่นี่นะครับ มีแดงๆ มานำเส้นขอบสุดท้ายนำ โอเคครับ ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ